Respawn random location
สาม
ทำไมกูตกเอ้ยอ๋อต้องกดคลิกซ้ายแม่งเอ้ยคุณนึกว่า แม่งต้อง
เฮ้ยเราเห็นนายแล้ว
ว่ามึงทำไมเนี่ยอย่า เออว่ะเริ่มมีเสียงแล้ว
มึงออกมาจากหัวกูดิ
มึงนั่นแหละมาอยู่หัวกูดิตีนมึงเนี่ย
ได้กูจะไม่ได้ นายวิ่งมาหาเรา
ได้
ของเราอยู่เนี่ยวิ่งมาวิ่งมา
แก นี่แกคิดจะหลอกฉันงั้นเหรอ
โอ้ยก็ดูกูหักอ่ะก็หักได้ไงอ่ะ ง่วง
ง่วงเหรอ กูว่า
นายกูกำลังจะตาย
ทำไมอ่ะ
กูกำลังจะตาย
ตายไปในสัตว์
กระดูกกูหัก
แย่ละ แล้วมันจะช่วยยังไงวะก็รอดีนาย
กูรู้ละ 4 3 2 1เอื้อ
ไม่ ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับไอ้เนี่ย
กระดูกกูหัก ทำไม <laughs> มึงหักทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
นายกูค้นพบสิ่งที่สุดยอดที่สุดในเกมเว้ย
อะไรวะ
นายมีดินป่ะในตัว นายนับดินในมือนายก่อนว่ามีกี่อันเปิดกระเป๋าดูเลย
18
อ่ะนายวางดิน นายวางดิน ถือแพงขึ้นมา ขุดดิน ได้ดินกี่อัน
เฮ้ย สวย
เกมดีนี่นะ
แปะเปาะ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 แปะโอ้ยขี้แตกด้วย แล้วขี้ใส่กูเหรอ
เราโยนอะแล้วมันเสียงแบบ
ไอ้เหี้ย โยนขี้ใส่กูอย่างเร็วเลยอื้ออื้ออื้อ
ทำอะไรวะ
เนื้อไง
อันนี้เนื้อเหรอ
ถ้ามันต้องตีอ่ะตีอีกอ่ะ เนี่ยมันถึงจะได้ขึ้นเนื้อ
ทำไมเรายังไม่ได้เลย
พวกเราได้ไปแล้วอะ
สับเนี่ย เอ้ยเราได้หนัง กูถามจริง เชื่อหน่อยมึงจะ
แล้วมันทำไมมันถึงตาขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
มึงตั้งไว้เท่าไหร่ล่ะ ความทนทานของวัตถุอะ
เหี้ยเอ้ย นะ
อย่าเอ้า กูไปละ กูไปละ ไอสัตว์
นะ ทำไมทุกตัวมันต้อง drop บล็อกเนื้อโง่ๆที่กูต้องเสียเวลาตีเป็นชั่วโมงด้วยวะ
เราต้องมีขวานดีๆก่อนไงถึงจะตีได้พังง่ายได้เนื้อง่าย
ไม่เกี่ยวมึงต้องไปตั้งค่าใหม่ไอ้เกมเฮียนี่
<laughs> เฮ้ย
เราไปด้วยดิ
มันไม่เห็นเหรอ
เข้าด้วย เออ
นายไปข้างหลังรถหน่อย
โอ้ยพายุ ไหน เราวับกลับเปล่า ยังทันนะเว้ย
ได้ ได้ อุ้ยหมาสามหัวเอื้อ เก็บไม่
นี่มึงปรับ damage ไดโนเสาร์ไว้เท่าไหร่เนี่ย
เออน้อยเท่าพวกเราไง
ทำไม
มันตีอะไรอยู่เลยวะไอ้สัสเอ้ยตอนนั้นมันสลบไงมันตีมันทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันเราไม่รู้มันตลบอ่ะอย่างนี้คงต้องเอาเนื้อมันกลับบ้านนะ ชีวิตกูเหนื่อยอ่ะ
พังเมื่อไหร่บอกกูด้วย มันพังเมื่อไหร่บอกกูด้วย
ชีวิตเราแม่งโคตรเหนื่อยอ่ะน้ะ
ไอ ทำไมว่าเราต้องทำอะไรขนาดนี้กันด้วยวะไม่เข้าใจเลย
เหี้ยชีวิตมันเหนื่อย
กูเพิ่งได้หนังมาโง่ๆเนี่ย
เออ เออ เออ
เนื้อหนึ่งก้อนเราจะตีกันไปเท่าไหร่นะครับผมเราจับเวลากันดีวะ กูได้แต่หนังเลยเยี่ยมกูเห็นก้อนมีแต่ก้อนเนื้อไม่เห็นมีหนังกูเลยแต่หนัง โดยเชื่อ กูได้ก้อนหิน
อุ้ยเนื้อแตกแล้วบีกันเหรอ
ใช่
กูได้ดิน
เออ ทำไมกูขุดแล้วกูได้หินวะ กูว่าเราไปหาที่สร้างบ้านกันดีกว่า
เยอะ เยอะ
ใครจะตีก็ตีอะกูไม่ตีนะ ใช่
นายหาที่สร้างบ้านไหม
เห็น
โอ้ยโอ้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 ยโอ้
อุ้ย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 
โอ้อย่าทิ้งกูมันมืดอะเกมอะ
เฮ็นนั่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 น
โอ้โอ้แรปเตอร์นายแอนเราก็ดู
อุ้ย
อ่ะเอา
ทีเดียวพวกเราออกไปปรับอะไรกันก่อนดีกว่าไหมให้มันสมดุลว่าหมด กลัวละ เราอย่ามาเรียกกูนะ
ต้นเหี้ยอะไรเนี่ย อย่าเลียนแบบ
นั่นแหละ อย่าเรียนแบบนะครับหนูหนูแล้วกัน
เฮ้ยนี่ไงนายที่โล่งๆเนี่ยทำอะไรเริ่มต้นทำไมไม่ใช้เป็นประโยชน์
เออ
มา
อย่าไปหาทำเลดีๆหนู
เราจะเริ่มจาก basic อะ ก้อนดิน
อย่านะคุณอย่าสร้างกันนะซึมกันนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอาวางกูทำไมเรา
ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิ
คือมาดิ
โอ้ยน้ำตื้น
นายเราต้องการเนื้อเราคงต้องเปิดหน้าสักตัวหนึ่งอะ ตัวนี้ละกัน
ปรับปรับ
นายตัวง่ายๆไม่เปิดวะนี่ไงเนื้อของฉัน
มีชุดละ
กูจะสร้างบ้าน เออ นี่แหละบ้านที่น่าอยู่ ปิดตายแม่งทุกช่องทางกูบอกเลยกูยังไม่อยากตาย
บ้าน ไม่เลย นายหยิบชุดเราปะ
เราหาประตูอยู่อะ ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ไหนไอ้ประตูอยู่ไหนอะ
อยู่นั่นแหละ
กูเบิร์นชุดมึงมึงถึงก็ซึมเลย คือกูเบิร์นชุดมึง
เหี้ย
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.